ครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Yui Towako อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม LOR หรือว่า Legends of Runeterra อีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับคนเหมือนเดิม แล้วก็แน่นอนว่าผมก็คงไม่สอนนะคะ ไปดูคลิปสอนคนทั่วไปก็มีเยอะแยะ แต่ถ้ามีคนขอให้ทำคลิปสอนก็อาจจะทำหรือว่าแล้วแต่ว่าอีนี่มีอารมณ์อยากทำหรือเปล่า วันนี้เราจะใช้ deck พื้นฐานเล่นกันนะฮะ deck ที่ต้นตำรับที่มาตั้งแต่แบบเราเป็นผู้เล่นใหม่อะฮะ นี่คือ deck พื้นฐาน วันนี้จะไม่ใช้เดมาเซียนะฮะ เราจะมาลองเล่นกัน ซึ่งถ้าเล่นแพ้อีกก็เป็นเรื่องปกติของทางนี้ ทางนี้เป็นคนโดนลุมกระทืบอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นเอ็มนะ แต่ว่าเราจะเรียนรู้จากสิ่งที่คนตรงข้ามทำจะพยายามเรียนรู้นะ นั่นแหละ โอ้โห ฉันว่าฉันตายดีกว่า เจอ Twisted Fate แล้วก็โสรกะด้วย โอ้ ตายแล้ว เจอแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลย deck colorful จู่ๆเราก็รู้สึกเราตัวแตกขึ้นมา เราจะเปลี่ยนการ์ด2ใบเลยกัน เรารู้สึกว่า มันยังไงดีนะ เปลี่ยนการ์ด3ใบเลย โอ้โห จั่วได้แบบเกลือกว่าเดิม เค็มจริงๆ เรามองเป็นโรคไตนะ จู่ๆก็เป็นโรคไตทำหา เราสัมผัสได้ว่าเขายังใช้สมองอย่างมากในฝ่ายตรงข้าม เราสัมผัสได้ว่าเรากำลังจะเดสโมเล่ได้ไม่ช้า แต่เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะสู้เท่าที่เราทำได้ อีกอย่างเขาใช้ deck แบบ deck โหดมาก deck full มากกับ deck พื้นฐานของเรา เราจะรู้สึกยังไงดีเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะสำหรับการเล่นเกมเนี่ยเขาจะมี deck พื้นฐานใน3 deck นั่นแหละนะก็มี deck พื้นฐานใน3 deck เราจะมาดูว่าเขาจะ call อะไรลงมาเขาเล่นแบบใช้สมองมากเลยอะเราดูเราเล่นแบบขำๆ <laughs> เล่นแบบเอาขำอย่างเดียวอะก็ต้องมีตัวไอ้นี่แน่เลยตัวเริ่มต้นแต่เขาไม่ยอมคอแน่เลย ทำไมเราเรียกว่าคอวะ โอ้ก็ติดมาจากแวนการ์ดอะเขาก็รู้กันหมดแล้วว่าเราเล่นแวนการ์ดอะเนาะ เพื่อลงสิ ลงสิ เรารออยู่นะ ทำไมเขาไม่ลงอะ เราสงสัยมากเลยทำไมเขาไม่ลง เราลงตัวนี้ก่อนนะ skill ตัวนี้เมื่อสั่งโจมตีสามารถสร้างความเสียหาย1หน่วยแก่แนวของศัตรูนะ1หน่วยหรือ2หน่วย อ๋อ2หน่วยขอโทษฮะ เอ้าเดี๋ยว เขายอมแพ้ What แล้วก็คืออันนี้ bug ด้วย What the fuck ชนะเฉยแล้ว bug อีกต่างหาก What คืออะไร คำถามคือเมื่อกี้คืออะไรหรอ นั้นเราเอาใหม่ก็ได้เราเอาใหม่ เราเอาเด็กพื้นฐานไปตบเขาโอเคโอเค ไปเอาเด็กพื้นฐานไปตบหรือเราโดนตบเราก็ไม่รู้เมื่อกี้ไม่นับ <laughs> โอเค โอ้ยเจอคนเด็กฟูอีกแล้ว ไม่นะโอเรเลียมโซ งูเหลือมน้อย ไม่น้อยนะ โอเคเด็กวันนี้จั่วมาถือว่าโอเคฮะจั่วออกมาโอเคมาก เพราะว่าเราไม่อยากโดนเสียแต่ต้นเกมเนาะ ก็ถือว่าโอเคเราเอาพวกนี้แหละ แต่สเปร์หรือการ์ดเวทเราไม่ค่อยมีเลยอะ อย่าบอกนะคนเดิมหรือเปล่าไม่หรอกเราว่าคนละคนกัน เราว่าเขาต้องเล่นกับเราแน่นอน
How exciting!
เขาทำไมเขาไม่ลงเขาไม่มีตัวนี้หรอไม่มี unit อันนี้หรือเปล่า เราคาดการณ์ก่อนนะ ยังไงเราก็จะตี อ่ะฮะ เราตีเขาเรียบร้อยแล้ว เขาจะเอาไง เรารอเขาอยู่นะ น้องโปโลเนาะ กดน้องโปโล น้องโปโลน่ารักน้อง เวลาเราเขาลง น้องน่ารักมากเลยกดมัน กดมันกดน้องมันน่ารักมากเลยอ่ะน้องโปโล โปโล ไอตัวนี้จะบอก skill ว่าเมื่อคุณจั่วการ์ดหนึ่งใบมอบหนึ่งให้แก่การ์ดใบนี้ก็คือมอบพลังโจมตีหนึ่งแหละให้แก่การ์ดใบนี้ อ่าฮะ เอาแล้ว เขาเริ่มเล่นกันแล้วนะครับ เราจะตัวแตกในไม่ช้า ถ้าความสามารถที่มีการ์ดไร้ตัวตนหรือว่าการ์ดว่องไวนี่เราจะไม่สามารถป้องกันเขาได้ยกเว้นจะใช้ตัวว่องไวกับเขา แต่ว่าเราไม่มีว่องไวเลยการ์ดว่องไวยังไม่ขึ้นมือ ความจริง มันก็น่าจะขึ้นมือแล้วแหละแต่ว่า ก็มันไม่ขึ้นนะ <laughs> ทำไงได้ ไอตัวนี้เป็นมานิลานะฮะถามว่าทำไมถึงเรียกวานิลาอันนี้เป็นศัพท์ทางการ์ดบันการ์ดเนาะวานิลาก็คือตัวไม่มี skill แหละก็คือตัว unit ทั่วไปที่มีแค่พลังโจมตีก็คือไม่มีความสามารถแล้วแหละ แบบนึงนะขออ่านแป๊บนึง ฟื้นเวลาส่งมาแก่แน่ Nexus แก่ Nexus หนึ่งตัวหรือ Nexus ของคุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ ตูม เขาจั่วการ์ดหนึ่งใบ เราก็ไม่รู้ว่าการ์ดเขาเต็มมือเลยอะ น่ากลัว
Shape the skies and mold the
พันธมิตรมังกรมีค่าไร่ลดลงหนึ่งหน่วย ไม่นะ เขาจะเล่นมังกรแล้ว ความสามารถการนี้เมื่อคนอัญเชิญพันธมิตรมอบ รอบพลังโจมตีดาวพลังชีวิตแก่การ์ดใบนี้ เราบอกก่อน แต่ว่าเราอะกลัวว่าเขาอะเล่นเด็กมังกรใช่ไหมแล้วเขามีงูเหลือมน้อยอะเนี่ยเขามีงูเหลือมน้อยอะน่ากลัวมากหรือออเรเลียมโซแหละแต่ว่าทางนี้ชอบเรียกงูเหลือมน้อยอะเนาะ เรารู้สึกว่าเรากำลังจะแตก พวกเราก็ยังจะแตกพ่าย พวกเราก็ยังจะแตกพ่าย พวกเราก็ยังจะแตกพ่ายเออไม่เอาอะ เราคาดการณ์ก่อน เราปล่อยก่อนแล้วกัน เราปล่อยก่อนแล้วกัน อะไรอะมอบ32เก็บพันธมิตรหนึ่งตัว เป็นอันนี้หรือเปล่า มอบด้วยนะมอบด้วยโอ้โห ไม่ใช่ในรอบนี้ด้วยนะ มอบแบบถาวรเลยอะมอบแบบถาวรเลยน่ากลัวมาก เราจะลงไปแบบนี้เลย เราจะลงไปแบบนี้เลย เราจะลงไปแบบนี้เราจะโดนตบแล้วไม่นะ ฝั่งศัตรูน่ากลัวมากรู้สึกว่าการสู้ครั้งนี้สูสีมากเลยนะฮะ สูสีเกินไปแล้ว สูสีจนน่ากลัว เฮ้ยนี่มันน้องใน MV นี่นะน้องฮิวเมื่อเล่นฟื้นฟูสำหรับแกนซัส หนึ่งตัวและเอ้ยพันธมิตรหนึ่งตัวหรือและในซัสของ นั่นแหละ โอ้ให้ทายดิเราอันนี้มากเลยเขาฟื้นฟูมาแล้วฟื้นฟูกลับอ่ะ ฮะ เราไม่มี unit เซกเพิ่มแล้วตอนนี้อยากได้การ์ด unit มากเลย อยากได้การ์ด unit มากเลย ใช่ไหมโปโลโปโล น่ารักเกินไปแล้ว น้อง น้องน่ารักจัง เราเห็นเขาเงียบเขาคงใช้สมองในการคิดว่าแบบเขาเป็นนักคิดหรือเปล่านะ เอาแล้วถึงตาเขาโจมตีแล้ว สั่งโจมตีเราจะส่งเซตไปเลยกัน เอาแล้วรู้สึกไม่ดีเลย เขาบวกการ์ดตัวเองแล้วนะครับ มอบ3-3แก่พันธมิตรหนึ่งตัวก็คือ มอบไปแล้ว เราแทงนี่ไหม เราแทงดีกว่า เราแทง เราแทงเน็กซัสแทงเน็กซัสไม่ใช่หรอ เราแทงเน็กซัสดีกว่า เรายังไม่แน่ใจ เราจะทำการ ปาก ปากปาก มอบว่องไวแก่เซตครับ งานนี้แหละครับ มอบว่องไวแก่เซต ถามว่าทำไมว่องไวแก่เซตคือเซตวิธีอัพเวล ก็คือให้นี้ตีครบ2ครั้งนั่นแหละครับ ลูกเวทด้วย น่ากลัวจัดรู้สึกว่าเราก็ยังเสียเปรียบมากๆ เขาก็ยังบัฟมอบสังเกตพันธมิตรตัวในรอบนี้ น่ากลัว น่ากลัวเกินไปแล้ว แล้วเขาจั่วการ์ด1ใบด้วย กลัวเด็กมังกรเขามากเลยอะตอนเนี้ย เขาเสกให้เรากลายเป็นอันนี้แล้ว โอ้ ให้ตายสิ เราอะเสียเปรียบมากเลยตอนนี้อะ เราเสียเปรียบมากๆ เรายังไม่อยากอันนี้จังเลยอะ การ์ดมันดีอะเราไม่อยากโอเคจริงขอบคุณมากค่ะลีกาโตเน่ เดี๋ยวเราแทงในสัตว์เอาก็ได้ ถ้าเขาตีมา ถ้าเขาไม่ปั๊บนะ เราจะแทงเน็กซัสเดี๋ยวเราต้องคาดการณ์ก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะเอาอะไร เพราะว่าเขามีการ์ดบวกใช่ไหมล่ะ ซึ่งในการ์ดบวกเขาอาจจะเป็นการ์ดมังกรก็ได้ ใครจะไปรู้เพราะว่าเขาเล่นเด็กมังกรแน่นอนชัวร์ป้าบ เราก็ยังคิดอยู่ว่าเขาถ้าเขาจะ นั่นไงมังกรจริงด้วย มังกรโทสะเวท น่ากลัวจัด
Just you and me, Fishbones.
เราจะเอาไงกับการกันเขาดีอะ ยังไงเราก็ต้องกันเขาให้ได้อะ เอาละ ทำใจละ ยังไงเราก็ต้องกันให้ได้ถ้าเราไม่กันเราขอเลือกเซตไปละกันเพราะว่าเซตมีว่องไวเราน่าจะกันตัวนี้ได้ ถ้าเราไม่เลือกกันแล้วก็เราอาจจะแตกในรอบนี้ได้เลย ขออนุญาตอัญเชิญมา2ตัวในร่างและตัวตนแล้วกันแต่เขาเล่นไอโอเนียเขาน่าจะมีการ์ดใบนี้อยู่เนี่ยถ้าเขามีการ์ดใบนี้อาจจะซวยกันแน่ๆเลยแล้วเราก็จะเสีย mana ฟรีเพราะว่าตอนนี้ mana เราไม่มีแล้ว ถ้าเป็นเขาเขาน่าจะเอาลงแน่ๆเลยอะ ไอ้อยากเขาไม่โทสะเขา skill มังกรตอนนี้เราไม่อยากป้องกันสักเท่าไหร่เลย เอาแล้วคาดการ เราไม่รู้ว่าการ์ดเขาคืออะไรนะ การ์ดเวทของเขาคืออะไรอะ เสียว่าจะเป็นอันนี้มากถ้าเป็นอันนี้คือพวกเราแตกแน่ๆแตกพ่าย เอาไงดีนะ น่ากลัว ไม่ใช่น่ากลัวธรรมดานะน่ากลัวมาก นั่นไงกูว่าแล้ว เราทำได้แค่อันนี้เน็กซัสไปก่อนฮิวเน็กซัสไปก่อน เขาเป็นเวทเร็วยังไงเขาก็ล้างสเปรเราอยู่ดีล้างการ์ดเวทเราอยู่ดี เราต้องหาเรื่องแทงให้ได้ก่อนตอนนี้อ่ะ อย่างเขามีโล่เวทด้วย เขาล้างสเปรเรา เราจะไม่กันตัวที่มีโทสะเด็ดขาดเพราะว่ามันเรากันไปเดี๋ยวมันก็เลือดเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มมันจะยากกว่าเดิม เอาสิโจมตีมาก็โจมตีมาเราคาดการณ์ก่อนถ้าเราโดนโจมตีเราจะกันหมดไหม เอ้า อะไรของนายเนี่ย เรางงจริงๆแล้วนะ เรางงอ่ะนายเรางงจังเลย ถ้านายตีเมื่อกี้นายอาจจะชนะเราได้เลยนะ ไม่ใช่สิน่าจะชนะเราเลยแหละ เขาต้องมีการ์ดแน่ๆเลยไอ้การ์ดใบเนี้ยยังเกลียด ยังเกลียดเลย คาถานินจาแยกร่างโต กระถานินจาแยกร่างโตะเป็นโคโนฮะ ต่อไปตาเขาแล้วเขาจะเอาไงดี โอเลเลียมโซงูเหลือมน้อยออกมาแล้ว งูเหลือมน้อยออกมาแล้วน่ากลัวจัด
Such majesty. Come on, Fishbones. I don't want
งูเหลือมน้อยออกมาเยอะสุดๆ ไม่นะ ไม่นะจริงโดนตบแล้ว ความจริงเราควรเอาจริงออกอะเนี่ยแต่ว่าจริงมันตี เอ อ๋อยังไงเขาก็แพ้เพราะว่าเรามีตัวว่องไวอะเนาะเป็นครั้งแรกที่เราชนะคนเลยนะเนี่ย โอ้ดีใจจังเลยดีใจจังเลยอะที่ชนะ โอ้เราชนะด้วยจริงเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราตาหน้าเราเปลี่ยนเด็กกันดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากล่องกันดีกว่าน่าสนใจเนาะ มาไหนไหนไหนเรามาเปิดกาชากันหน่อยดีกว่าว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือ เอาละเราจะเปิดกาชาเดมาเซียไหนๆแล้วเราเล่น deck เดมาเซียสักหน่อยแล้วกันหรือจะเอาไงดีอะ ดูก่อนแล้วกันเปิดตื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 ดเฮ้ยได้การในนี้ด้วยก็ยังอยากได้เลย เฮ้ยดีอยู่ได้การแล2ใบเลยเฮ้ยไม่เกลือนะเนี่ยเฮ้ยดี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 ไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ ถือว่าโอเคมากเลยอะ โอ้ว้าววีเราไม่เกลือโอ้โหตอนนี้เราทำ quest deck มังกรอยู่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าได้ deck นี้มา deck มังกรอ่ะว่าจะเอาไปจัดกับไอ้นี่เดี๋ยวเอาให้ดูว่าจะเอาไปพอปั๊มเสร็จอะเราจะไปปั๊มของอันนี้ ของ deck นี้ว่าจะไปปั๊มของ deck นี้เลยเพราะว่าส่วนตัวแล้วอยากได้โอเรเลียมโซมากแต่ว่าไม่มีตังเติม <laughs> เรียกว่าช่วงนี้ยาจกอะไร แต่ว่าถ้ามีตังก็อยากจะอันนี้นะ เดี๋ยวขอปั๊มไปเรื่อยๆก่อนถามว่าทางนี้ได้เล่นบ่อยไหมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยแหละ รู้สึกว่าอีกสักตาหนึ่งดีไหม เราเล่น deck เดิมดีไหมเนาะเอาสัก deck หนึ่งก็ได้อ่ะ เอาสักรอบหนึ่งก็ได้อีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบหนึ่งคงไม่เสียหายเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็อาจเป็น17นาทีจะ18นาทีแล้วด้วยก็สักตาหนึ่งก็แล้วกัน ปกติอะชอบอัดให้มันได้20นาทีถามว่าทำไมหรอมันคลิปมันนานแหละรู้แหละแต่ว่าคนดูก็ไม่ค่อยอยากดูจบใช่ไหมล่ะแต่ว่า เราก็แค่อยากอัดเฉยๆอะอันนี้ไม่ เอ๊ทีโมเราเกลียดนายอะเอ้ยเราจะพูดไม่เกลียดไม่ได้ถ้าจะพูดว่าเกลียดเราก็จะยิ่งเจอมันแล้วต้องบอกว่า I love you I love you Timo I love you I love you นะ I love you ได้เหรอได้แหละ ได้สิได้แหละ เนาะได้แหละ ดูเขาเล่นซอนด้วยอ่ะ เขาดูหลังเด็กเขาดิ เด็กเขาฟูแน่เลยน่ากลัว ลงแปะไป ลงโปร เอาเราเอาโจมตีเขาแมะ โจมตีเลยปุ้งแปะ จู่ๆก็แปะเขาไปเลยเราทักทายเขาก่อน ไงทีโม่เรารักนายเราจะได้ไม่เจอนาย เขา ส่งมารัวๆเลยน่ารักจัง น่ารักจังเลย เราส่งน้องไปแล้ว เขากลัวเขาเอาทีโม่ลงมากเลยอ่ะ คือถ้าเอาทีโม่ลงอ่ะมันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ อะไรอะเฮดทีโม่ไม่ตอนเอาทีโม่เห็ดมาแล้วไม่นะ เราเจอเห็ดทีโม่อร่อยเลย เฮ้ย emote เขาน่ารักมากเลยอะดู emote ดิ emote น่ารักมาก
Are you supposed to be here?
ไม่นะ เราเล่น emote กันสองคนแล้ว น่ารักอ่ะ เราอยากได้เซตว่องไวจังเลยอ่ะแต่ทีโมก็ว่องไวนะ เอเรารู้สึกแย่จังเลย ตัวอะไรอ่ะไม่เคยเจอเมื่ออัญเชิญการนี้เมื่อการนี้ของอัญเชิญช่างไอ การ์ดใบนี้ออกมา สองใบในมือ น่ากลัวจัดๆ เขาจะเอาเห็ดยัดหน้าเราอ่ะเห็ดทีโม เอ้ยไม่เป็นไรรอบหน้าเราได้ไม่เจอเราก็แค่บอกน้องทีโมว่า I love you I love you ทีโม I love you เห็ด mushroom I love you ไม่ เอาชิปหายแล้วไง สร้างความเสียหายสอง เราไม่ให้เซตหรอกไว้เราไม่ให้หรอก เราไม่ให้หรอกไว้ เราไม่ให้หรอก เราไม่ให้หรอกเรากลัวนายมากเลยอ่ะเราไม่ให้หรอก เราแทงนิซัดแล้วกันแทงในซัด เอาในซัดมาแทงแล้วกัน เพราะว่าถ้าเอาไปเราก็เสียหมดเลยอ่ะ เราเอาลงอย่างนี้แล้วกัน ลงโจมตีไปเลยแล้วกัน ลงโจมตีอย่างนี้เลยแล้วกันลงแบบดิบดิบ ดิบดิบเลยบอกเลยดิบดิบ ยักคิ้วใส่รัวแบบดิบดิบ ก็นะ <laughs> อีกแล้วเหรอไอ้คำว่ากดนะ โอ้ เขาใช้สมองในการคิดแน่เลยอ่ะน่ากลัวจัง น่ากลัว เอาแล้วเอ้ยแต่ว่า เอ๊เขามีเวทแน่เลย น่ากลัวแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว แตก ไม่เป็นไรเราเชื่อว่ารอบหน้าเราจวดได้เซตถ้าจวดได้เซตในนะเราจะใส่เอฟเฟกต์แบบว่าฮ่าๆให้เลยอ่ะ จริงๆนะ ถ้าจวดได้เซตขึ้นมาเราจะขำมากเลย ถ้ารอบหน้าจวดได้เซตนี่ขำนะบอกเลย โอเคเราเล่นมีไม่ได้แล้วเราจวดไม่ได้เซต <laughs> ไม่นะ ตาเขาโจมตีน่ากลัวมากเลยเพราะว่าไปตัวบอก7ตัวหนึ่ง แต่ว่าเราน่าจะเอาตัวไปแทงได้อยู่แหละเพราะว่าถ้าเราไม่เอาแทงอะในสัตว์เราบินแน่นอน บินแบบจู่ๆจู่ๆแบบ จู่ๆก็ เข้าบาร์อีกแล้ว
What would you wish to learn?
เข้าบาร์อีกแล้ว เราเอาตัวไปแทงเราน้องลาก่อนนะ เรานายเราเชื่อในตัวนายลาก่อนนะ ส่งอีโมดไป
Left foot, left foot.
ไม่นะน้องโดนไปแล้ว
How exciting!
ไม่นะ ร้องไห้น้อง ไม่นะเห็ดทีโมทำงานแปลกเอือกตาย จูเห็ดเราจะไม่ปล่อยโอกาสให้อันนี้หรอกตีแม่ม จับช็อตตีแม่งเลย ยังไงเขาก็ต้องกันแหละ ยังไงก็ต้องกัน ยังไงก็ต้องกัน เขาใช้สมองคำนวณแล้วนะครับตอนนี้ เอาแล้วไง เขาก็ยังคำนวณอยู่เราส่งอีโมร้องไห้ไปกวนเขาดีกว่า ตัวแตกโตะ โอ้โหกวาดเรียบ ป้างแตก ไม่นะทีโมออกมาแล้ว ทีโมออกมาแล้ว ส่งอีโมร้องไห้ไป กดสิ จู่ๆเครื่องก็ค้างแป๊บนึงนะ เครื่องค้างเอาจู่ๆเครื่องก็ค้าง ไม่นะ ทีโม ทีโม I love you เราไม่อยากเจอนายอ่ะแต่ว่าเราจะบอกรักนายว่าฉันรักนายนะทีโมดู splash art เขาหน่อยดีกว่าสวยอยู่ ไม่ใช่สวยอยู่อะสวยเลยแหละ การ์ดในมือเขาน่ากลัวมากเลยอ่ะ ไม่กันแล้วกัน แทงเน็ตซัดอย่างเดียวเลยอ่ะ เราเลื่อนมาเพราะว่าเราจะเน้นป้องกันนะเท้านี้
I'll have what he's having.
เฮ้ยเสียงทีโมน่ารักจังเลยเมื่อกี้ เอาแล้วทีโมจะอัพเวลแล้ว ทีโมอัพเวล ตูม แตกแน่เลยทีโม17ใบแล้ว17เห็ดแล้วที่อยู่ในนี้
Banner, one destiny.
การนี้ พักดี กูว่ากูแตก จู่ๆกูแตกแน่เลย ร่างโคลน ทำการโคลนนิ่งออกมา โคลนนิ่งออกมา มอบมาเรียแก่นี้ทั้งหมด
What's the worst that could happen?
ใช่ ใช่เลย
I wonder.
ไม่นะลืมไปว่าทีโมมีมาเรีย แตกยังไงเขาก็ต้องกันแหละถ้าไม่กันก็คือแตก ยังไงเราก็แตกอยู่ดีอะ เอ้า เดี๋ยวทำไมไม่กันน่ะ เดี๋ยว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 ทำไมไม่กัน ฮัลโหล What the fuck What are you do it What the เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาไม่กันทั้งที่เขากันได้ตาหน้าเขาชนะเราเลย เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล This what the mail What ผมงงกับสิ่งนี้ ยุยงงกับสิ่งนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วย ช่องนี้อาจจะมีแนววาดรูปแอนิเมชันออกมาในอนาคตนะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสายอยู่นะทุกคน
สำหรับคุณที่อยาก donate หรือจ้างคมช ก็สามารถจ้างคอมมิชชั่นที่เฟซ Yui Towako ได้นะครับ บ๊ายบาย